สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาพบกับเพจ Im a Toom อีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมาก วันนี้มาอยู่แถวญี่ปุ่นไม่ใช่ค่ะ จริงๆเราอยู่ในกรุงเทพนะปีนี้ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าอยากได้ feel ญี่ปุ่นอ่ะก็เลยมาที่ นิฮอนมาจินะคะ เป็นแหล่ง เหมือนเป็น avenue ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นร้านอาหารวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เราจะพามากินอะไรนะคะ เพราะจริงๆในนี้ก็มีร้านอาหารหลากหลาย ร้านที่เราจะไปดูวันนี้ชื่อร้านว่า ทุกคนตอนนี้มาตูมอยู่ที่หน้าร้านนะคะ Yakiniku Rising แล้วนะคะ จริงๆเราโทรจอง คิวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะคะแต่เลยคนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องรอคิวแป๊บนึงอันนี้เรานัดไว้ประมาณช่วงบ่ายสองอีก10 นาทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าร้านซึ่งก็จะมีร้านติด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 กันหมดเลยนะ เรามาดูนะคะ ระหว่างรอคิวก็จะมาดูอาหารหรือ ตัวเมนูนะคะว่าเขาให้เลือกไซส์ไหนก็คือจริงๆ ราคาบุฟเฟ่ที่นี่จะมีอยู่3ละอย่างนะคะ คือเป็นไซส์ A เซต A ก็จะเป็น 699 นะคะ 699 ก็จะประมาณนี้จะได้พวกหมู เนื้อนะคะแซลมอนปลาหมึกซูชิข้าวปั้นบลาบลาบลากุ้ง จริงๆ กุ้งลายเสือเนี่ยมีตั้งแต่แบบเซตแรกนะ 699 ก็มีแล้ว ปลาแซลมอนปลาหมึก หอยเชลล์นะคะ ปลาไข่ปูอัด พวกนี้จะมีอยู่ในเซต 699 อยู่แล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเซต B นะคะ จะเป็นราคา 1,299 บาท ก็จะมีแบบเนื้อซึ่งจะเป็นเนื้อแบบเนื้อดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบเนื้อสเต็กเนื้อญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยสันเนื้อสัตว์เนื้อลิ้นพิเศษ กุ้งก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหอยแมงภู่มีหอยเชลล์ญี่ปุ่นฮอกไกโดนะคะ หมูดำสามชั้น ส่วนคอร์สที่ 3 ก็จะเป็นตัว คอร์ส C นะคะ ก็จะเริ่มเป็นพรีเมียมขึ้นมา ในส่วนของตรงนี้จะมีเนื้อที่เป็นเนื้อส่วนของพิเศษ เป็นเนื้อแบบเนื้อเกรดดีเลย เนื้อนำเข้านะคะ มีหอยนางรมสด ซึ่งจะเป็นหอยนางรมสดปรุงรส หอยนางรมย่างซีอิ๊วนะคะ แล้วก็หอยสังญี่ปุ่นย่างซีอิ๊ว หอยเชลล์ย่าง แล้วก็ ที่สำคัญไฮไลท์เลยก็คือจะมีปูทาราบะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครมาร้านนี้อยากกินบุฟเฟ่ต์อยากกินปูจริงๆนะคะ ก็ต้องเลือกเป็น เซตใหญ่นะคะ เป็นพรีเมียมเซตเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะทานได้ประมาณ 90 นาทีนะคะ แล้วก็ต้องทานให้หมดทานไม่หมดก็จะปรับหัวละ 300 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยว่าเรา จะได้แบบไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ของก็เริ่มทยอยมาแล้วนะอ่ะตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ มาตูมเนี่ย มากินตัวบุฟเฟ่ตัวนี้ค่ะ จะในราคา max สุดก็คือชุดพรีเมียมก็คือ 599 นะคะ ก็คือเพราะว่าเราอยากกินปูทาราบะ คือในเซตเนี้ยค่ะ ถ้าใครอยากกินปูนะคะ ต้องสั่งในเซตของพรีเมียมสุดท้ายตัวพรีเมียมเลยคือ 1,599 มาแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะว่าที่สั่งไปมีอะไรบ้างจริงๆทยอยมานะ ตัวนี้จะเป็นปูทาราบะเลยก็คือเป็นปูยักษ์นะคะ ตัวนี้สั่งไม่อั้นนะ แล้วก็เป็นหอยเชลล์ที่แกะนะคะ แล้วก็จะมีหอยเชลล์ที่เขาเสิร์ฟมาคู่กับเป็นเปลือกนะ เพราะว่าไว้ย่าง แล้วก็ตัวนี้อันนี้ยังไม่เคยกินเลยจะเป็นหอยสังญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นตัวเขาจะเสิร์ฟมาที่ละ1ตัวนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อ ใครสายเนื้อบอกเลยที่เนี่ยคุ้มมาก เพราะว่าคนที่เคยกินสายเนื้อมาเขาบอกเลยว่าเนื้อนำเข้าเนื้อ confirm มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เอาหัวออกแล้วเป็นกุ้งลายเสือนะคะ แล้วก็เนี่ยก็คือสั่งบุฟเฟ่ไม่อั้นภายใน 90 นาทีนะคะ แล้วก็พร้อมน้ำน้ำนี่คือบวกต่างหากเพิ่มอีกต่างหากนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มอะไรเน็ตค่า service charge VAT อะไรแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,941 บาทนะคะ ตอนนี้จะเอาเนื้อลงก่อนนะคะ ตัวนี้เนื้อที่เอาลงจะเป็นเนื้อสันนอก แล้วก็ลงย่างได้ด้านเดียวเนาะ เนื้อจะบางมาก อันนี้จะเป็นเนื้อสุดยอดขั้นเนื้อนะคะสำหรับสายเนื้อ แนะนำว่าต้องกินใช่ไหมคะคนสายเนื้อ แบบเป็นเนื้อนำเข้าของญี่ปุ่นจะเป็นเนื้อแบบที่แบบละลายในปากเลยเห็นไหมคะเนี่ยย่างเนี่ยวิธีย่างก็จะแบบ กลับได้ครั้งเดียวเท่านั้นกลับแล้วกลับเลยนะคะ อย่าย่างให้แห้งมาก แล้วก็วิธีการกินนะคะเขาบอกว่าอย่าจิ้มน้ำจิ้มเยอะเดี๋ยวเสียรสชาติเนื้อ ต้องลองใช่ไหมคะ คือถ้าใครมาแบบกินสายแม็กเนี่ยก็ต้องกินเนื้อเนาะ ส่วนของเราก็กินปูกับหอยไปค่ะนะคะ ปูทาราบะอาหารเริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ
อาหารคะ
เดี๋ยวเราจะลองแบบชิมเขาเรียกว่าอะไรนะ แตงกวาเป็นแตงกวาปรุงรสเนาะแบบไม่ตัดเลี่ยนเขาบอก กรอบ กรอบมาก เป็นหมูสามชั้นค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ น้ำจิ้มเขาจะแบบออกรสแบบ light ๆนะ ไม่เข้มมาก ถ้าเราอยากชอบแบบเปรี้ยวเผ็ดก็จะมีเขาจะมีแบบกระเทียมพริกอะไรเหมือนแบบให้ปรุงอะค่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้หอยถูกยังเอ่ย เดี๋ยวมาดูหอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ญี่ปุ่น จริงเคยไปกินที่ญี่ปุ่นก็ขายแพงอยู่นะ feel วันนี้ก็นึกซะว่าแบบเราอยู่โอซาก้าค่ะนะคะ เพราะจริงๆของที่ญี่ปุ่นอาหารก็ไม่ได้ถูกนะ เอาจริงๆนะ เราก็หากินบุฟเฟ่ต์ยากมาก นะคะ นี่ค่ะมาค่ะ อร่อย หอม เด้งเลยอะเด้งเด้งปากเลย เผ็ดๆเปรี้ยวๆอร่อยอร่อย อร่อยเลยตัวเนี้ย แนะนำให้สั่งนะ เพราะปกติไม่กินหอยนางรมสดไง จะไม่ทานปลาดิบแล้วก็ไข่ปลาดิบอันนี้คือมาแล้วก็ต้องลองเนาะ ขอแบบวาซาบินิดนึงแล้วก็ ไข่กุ้งเอ้ยไข่ปลาเนาะ ปลาแซลมอน โอเคนะ แต่มีความรู้สึก texture มันก็เหมือนกินมันหมูอยู่ดีอ่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ย่างไปแล้วนะคะหมูหอยหอยสุกแล้วนะคะหอยสังนี่จะเป็นการกินครั้งแรกของหอยสังญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่หอยสังแบบหอยสังในวรรณคดีไม่ใช่นะคะอย่าดราม่านะคะน้องจะไม่ออกมาจากเปลือกหอยค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะเสิร์ฟเป็นสาหร่ายนะคะกินคู่แล้วก็ที่ชอบมากคือแตงกวา มาค่ะเดี๋ยวเราจะกินหอยให้ดูมาค่ะหอยสังนะคะอันนี้อยากลองดูก่อนว่ากินได้ไหมก็เลยเอามาตัวเดียวนะคะน้องหอยสัง ร้อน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  โอ้ จะประมาณนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ ยังร้อนอยู่เลยนะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม มีรสขมๆเหมือนที่คนอื่นบอกเลยขมใครกินบอกขมแต่ว่าโอเคนะกินได้นะแต่ขมจริงถ้าใครไม่ใช่สายกินของขมได้อะก็กินหอยอย่างอื่นเถอะค่ะนะคะโอเคแล้วก็เนี่ยเขามีสาหร่ายด้วยนะใครชอบแบบสาหร่ายยำสาหร่ายสั่งได้นะคะแบบ สั่งได้ไม่อั้นเลยไปค่ะกินต่อ เดี๋ยวเราจะกินเป็นหอยนางรมสดนะคะ ต้องบีบมะนาวสไตล์ไทยนะคะต้องมีมะนาวนะคะ แล้วก็จัดเลยค่ะ ดีไหมคะ สดมากสดมากอ่ะดิฉันต้องลองแล้วล่ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาปูนะคะปูทาราบะลง ไว้สักหน่อย ไว้ข้างๆน้องน่าจะใช้เวลาย่างพอสมควรนะคะอันนี้คือตัวปูย่างปูทาราบะนะคะที่เราย่างแล้วเดี๋ยวลองดูนะจะกินยังไงเนี่ยก็ต้องใช้มือแงะนิดนึงนะคะ ปูค่ะปู จะใช้เวลาย่างนิดนึงเพราะว่าน้องกล้ามใหญ่มาก นี่แกะออกมาแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่ปูอัดนะคะเป็นปูทาราบะล้วนๆเลยอันนี้ ถ้ามีเป็นซีฟู้ดนะคะอันนี้สั่งมาเพิ่มก็จะเป็น ปลาไข่นะคะเป็นปลาไข่สดนะคะที่มาขอพรมาหอยเชลล์หอยแมงภู่นะคะหอยปู มาค่ะกินให้คอเลสเตอรอลขึ้นเลยค่ะ ส่วนคนนั้นก็ยังไม่หยุดเป็นสายกินเนื้อนะคะเขาบอกว่าอาหารทะเลกินได้ทั่วไปนะคะแต่ว่าเนื้อเนี่ยเนื้อดีๆหากินยากนะคะใช่ไหมคะ หอยเชลล์นะคะ หมูเขาก็ดีนะหมูสามชั้นเนี่ยบอกเลย ค่ะทุกคนออยตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ เก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็ทานของหวานของหวานที่นี่จะเป็นชาเขียวไอศครีมชาเขียวแล้วก็ไอศครีมวานิลานะคะจะมีแล้วก็นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรของหวานไม่ได้แบบเป็น signature อะไรนะคะเพราะว่าสไตล์ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆ ก็จะเป็นแนวไอศครีมชาเขียวมากกว่า หรือไม่ก็เป็นพวกขนมแป้งเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคก็วันนี้ขอปิด vlog ปิดคลิปอาจจะถ่ายแบบตะกุกตะกักมากเพราะอะไรรู้ไหมคะหิวเดี๋ยวย่างมังไม่ย่างมาอะไรเงี้ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้มีแบบคนมาถือกล้องรีวิวให้เราเนาะก็โอเคมาจบการ กินวันนี้นะคะในอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะเป็นปิ้งย่างยากินิคุนะคะก็คือจะเป็นทั้งซีฟู้ดเนื้อหมูมีหมดเลยพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยถามว่าราคาเช็คบิลมานะคะอยู่ที่ประมาณ 1,941 นะคะอันนี้เน็ตแล้วเน็ตรวมเครื่องดื่มรวมอะไรหมดแล้วนะคะคุ้มไหมก็ต้องไม่อยากบอกคืออยากให้คนชมเนี่ยตัดสินแต่ถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วเพราะมันอิ่มมากแล้วก็เนื้อหมูเนื้อวัวนะคะหรือ ปูหอยอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นของพรีเมียมเป็นของแบบ มีความรู้สึกว่าเขาคัดของดีอะค่ะถ้าใครสายที่แบบอยากกินของพรีเมียมอยากกินของเกรดดีคุณภาพดีเนื้อไม่คาวเนื้อไม่เหนียวปูไม่เหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้ออย่างเต็ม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 กล้ามเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแนะนำเนาะแต่จริงๆร้านเนี้ยก็ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะราคาหนักๆ1,500 1,600นะจะมีแบบ699ก็มีนะคะถ้าใครเป็นสายแบบ อาหารญี่ปุ่นแต่แบบอยากกินแนวปิ้งย่างบุฟเฟ่ก็มาที่นี่ร้านนี้ได้นะคะชื่อว่าร้าน Yakiniku Rising นะคะเนี่ยอยู่แถวแถวสุขุมวิท26นะคะก็ลองมาได้แต่ว่าแนะนำร้านไม่ได้ใหญ่นะคะแนะนำว่าให้โทรมาจองที่ก่อนได้นะคะโอเคมาตุมขอปิด vlog นี้นะคะเพราะว่าอิ่มมากอิ่มมาตุมจริงๆก็ฝากกด subscribe ฝากกด follow ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไปพาไปทานอะไรมาติดตามอย่าลืมติดตามด้วยนะคะโอเควันนี้ขอบ๊ายบายแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย